ถ้ามีเหตุการณ์ที่ในกลุ่มพี่ต้องตายหนึ่งคน คนอื่นถึงจะรอด พี่จะเลือกใครให้ตายคะ
ไอ้ สวัสดีครับนี่คือรายการรีวิวหัวคิ
สวัสดีครับ รีววยหัวคิว
ว พาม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 แปะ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 
มามา
จะบอกไว้ก่อนว่ารีวิวหัวคิวไม่ทำมานานเกือบยี่สิบปีได้แล้วมั้งที่เราไม่ได้ทำรายการนี้สปอน
ใช่ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาจำความได้เนี่ยจะลืมไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ก็ไม่ทำเลยปกติก็ทำอยู่ในท้อง
ใช่ ทำอยู่ในท้อง
ทำไงมั่งรีวิวรีวิวอะไร
ก็ รีวิวพังผืด
พังผืดของแม่
ของแม่แล้วก็ลกที่เป็นพวกไส้พุงอะไรเงี้ย
ยังไง ปึ๊บ ยาวเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่แล้วเราก็จะรีวิวพวกอาหารที่แม่รับประทานเข้ามา
รีวิว อาหาร อ๋อ
มีส้มตำบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
แล้ว เอานี่รีวิวหัวคิวที่เราจะมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ กับคนดูกันโดยมีสิ่งที่เราเขาเรียกว่าแก้เขิน
แกเขินแกเขิน
โดยการมารีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับผมอยากรู้กันว่าข้างในอ่ะมันจะมีอะไรบ้างนะมีอย่างเงี้ยอ้าวแล้วโทรเข้าได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยสายเสยก็ไม่มีอ่ะ
เออ <laughs> มันต้องเสียบสายก่อนไม่แล้วแบบเสียงมันมาได้ไง
อ๋อ อาจจะเป็นการแบบพูดดังที่สุดของของฝั่งตรงข้าม
โอ้โหตะโกนเลย
แม่กูโทรจากต่างประเทศ
แล้วโทรเข้ามาบ้านว่าโทรโทรเข้าอย่างนี้ป่ะ
คอแหบ
เออ
เสียงแหบ
อ่ะคำถามแรกเลยครับน้องบ้าจ่างครับผมมาต่อไปแล้วก็
อ่าคำถามแรกจากคุณวิทย์เกมมิ่งค่ะ
จัดไปเลย
ถ้าโลกใกล้แตกพวกพี่จะทำอะไรเป็นอันดับแรกคะ
โลกใกล้แตกทำแรกเอาเริ่มจากสปอนก่อนเลยครับ
ถ้าโลกใกล้แตกเหรอ
ใช่
กูจะเดินไปตบหน้าเมียคนเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้
พูดเองนะ
หนักไงเฮีย
พูดแล้วนะเฮ้ย
ไม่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 
เฮียมาก
กูจะเดินไปถีบหน้าอ่าคนที่ชื่อเต่าเต่า
เฮ้ยตีตีใหญ่
เออตีตี
แต่เขาบอกว่าความคิดแรกเป็นความคิดที่จริงที่สุดนะ
เออใช่ใช่
เขา
ทีมหน้าเมีย
บอก
มึงวนทำควยเลย
ไอทีมหน้าเมีย
กูจะเดินไปตบหน้าเมียคนเลย
ผมหรือจะยอมแพ้เมียไม่ใช่แม่เรื่องไรไปกลัว
แต่อาร์มอยากปี้
เนี่ย
ไปปี้คนที่อยากปี้อย่างงี้เหรอ
มันไม่ได้อะไรขึ้นมาไง
แล้วพอพอพูดถึงเรื่องกำกามนี้นึกถึงอยู่เรื่องหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมันใฝ่ฝันมากวันนั้นมันนอนนอนอยู่แล้วมันมีความคิดว่ามันกามอ่ะมันบ้าบ้าบ้ากามอ่ะมันก็มีพระเจ้าลงมาบอกว่าฉันให้พรแกหนึ่งข้อแกขออะไรมันบอกว่าผมขอเอาผู้หญิงอ่ะตรงไหนก็ได้เว้ยแบบที่ไหนก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยพระเจ้าก็เลยให้พรไปโอ้มันบ้าบ้ากามไงพระเจ้าเสกมันเป็นเป็นเป็นหมาเลย เดาเดาที่ไหนก็ได้ เจอข้างถนนเจอไหนก็ได้ก็เห็นหมดเห็นมันมันเดาได้ทุกที่เลยอ่าเป็นไงป้องมากป้องเป็นไงบ้างครับ
แนวคิดเลยพี่หมาย
ถ้าโลกจะแตกผมจะนอนครับผม เวลาแตกจะได้ไม่รับรู้เรื่องอะไร
โลกจะแตกอยู่แล้วยังจะนอนอีก
มึงไม่อยากจะตื่นขึ้นมาดูอุกกาบาตชนโลกมั้งเหรอวะ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวง่วง
แต่ข้างหนึ่งในชีวิตให้มีอุกกาบาตมาอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามึงง่วงอ่ะ
โอ้มึงจะห่วงง่วงอีกไอเวน
โลกแตกทำอย่างไรเป็นอย่างสุดท้ายและอย่างแรกครับ
โอ้ไม่ไม่ต้องถามกูเลยหน้ากูคำตอบชัดเจนอยู่แล้ว
เช่น
กูจะหาทำเลดีๆนะ
เออเออ
นั่งที่สวยๆสูงๆลมพัดเเย็นๆหาเก้าอี้มานั่งตวง
เออ เออ
เออ
เอาไม้ไผ่ยาวประมาณศอกนึงนั่งทำบ้องแล้วเอากัญชาวางตรงข้างๆนะแล้วเปิดเพลงฟังนะแล้วนั่งดูบรรยากาศแบบว่าลูกกระบะกำลังมานะ
ไปไปไปติดคุกได้ไงไปไปติดคุกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย สายราชทัณฑ์จริงๆนะมึงอะ
พูดสักคนยูจะเชื่อหมดแล้วเนี่ย จัดเลยไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊กนะ
ถ้าเกิดเมียมึงมีคนอื่นทำยังไงอ่ะ
เออ
เอาแล้วโลกแตกไปไหนล่ะ
โลกแตกโลกแตกทำอะไรไปอย่างแรกแล้วอย่างสุดท้าย
นั่งดูคลิป ohana มั้งครับ วินาทีสุดท้ายของชีวิตอ่ะก็คงแบบตายตาหลับแล้วเว้ย
ทุกคนจำไว้นะครับ
นี่คือ
นี่คือความคิดที่ดีที่สุดนะครับในการที่โลก
อะไรอะไร
โลกใช่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าโทรศัพท์ที่แกะออกมานะครับข้างในนี้ว่างเปล่า
กูไม่เข้าใจว่าอันนี้มันมีเพื่ออะไร
เอาให้หนักเฉยๆถ่วง
หรอ
จริงถ้าเกิดไม่มีที่นี่ก็เบาหย่องเลยแบบ
อ๋อคือแบบคนหยิบขึ้นมาโทรไม่ได้เลย พวกเราไอ้เหี้ยปิวหายแล้วเหรอ
นี่อันนี้มันคือมันเหมือนมันเหล็กจริง
มันเหมือนแม่เหล็กมันเผื่อไว้รับสัญญาณสัญญาณอะไรหรือเปล่า
จริงเหรอ
ถ่วงน้ำหนักให้เวลาวางแล้วมันไอ้นี่
อ๋อนี่ไงวางนี่ไปแป๊บ
มันจะได้แบบแปะอันนี้
เออปึ๊บ
ไม่งั้นถ้าเบามันจะไม่มันจะไม่กด
เธอเธอเธอเบาก็
มันจะไม่วาง
อ๋อมันจะไม่วางสายนี่ไง
อ๋อใช่ใช่ต้องกดต้องมีที่กด
อ่ะแล้วทำไมอันนี้มันต้องมีอันนี้อ่ะเนี่ยอันนี้คืออะไร
ถ่วงหนักเหมือนกัน
ถ่วงทำไม
ถ้าไม่ถ่วงอ่ะมึงวางอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันลมพัดปลิวนะเถอะ
ปิวขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงจะปิวกันทุกอย่าง
โอเคคำถามที่สองครับน้องประจัง
คำถามที่สองจากคุณมิสเตอร์บาสเกมเมอร์ฮีโร่ที่พวกพี่ชอบคือฮีโร่ตัวไหนครับ
พระบอลว่าไงชอบฮีโร่ตัวไหน
กูชอบไอรอนแมนคือแบบในหนังนะ
ใน
หนังเขาคือแบบคนรวยอะสามารถสร้างบริษัทตัวเองทำอะไรก็ได้
อ่า ใช่ใช่เหมือนเราเลย
ช่วยโลกด้วย ดีแค่นี้แหละ
อยากเป็นมนุษย์รากไม้
ร้ายมาก
ร้ายมากนะ
ร้ายมาก
ไม่ใช่อยากอยากอยากเป็นมนุษย์รากไม้จริง
รูทอ่ะรูทอ่ะ
รู้เหรอ
จริงๆไม่ต้องคิดคำพูดเยอะด้วยเวลานั่งถ่ายคลิปไม่ต้องมีบทพูด
ไอ้แอป
I am Groot I am Groot
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
I am Groot
ที่อยู่ข้างหน้าคุณคืออะไรครับ
I am Groot
That's right.
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องมีภาวะอะไรเยอะเฮ้ยมันปวดหัว
ของกูน่าจะเป็นแฮนค็อกแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เขากำลังมันโกง
แต่มึงไม่มีเมียนะ
เออถ้าอยู่กับเมีย
เดือนหนึ่งเจอละครั้งก็ได้เจอทีทีละครั้งแล้วก็ที่เหลือก็เอาคนอื่นเอา
เอามึงเอาเรื่องเมียออกไปก่อนเอาเรื่องทำไมถึงอยากเป็นแฮนค็อก
เออพลังมันเยอะแล้วมันก็ไม่มีวันตายมันแข็งแรงด้วย
เดี๋ยวฮักก็ได้
เดอะฮักมันไม่อมตะดิ
อ๋อ
แฮนค็อกมันอยู่มาเป็นพันพันปีแล้ว
กี่พันนะกี่พันนั่นลืมละ
ผมเป็นพันพันอ่ะ
พันพันกันสองพันแล้ว
อ่ะเป็นตัวอะไร
อย่าบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
เฮ้ยอยากอยากเป็นแบบพวกหายตัวได้อะไรเงี้ย
ใครอ่ะ
จัมเปอร์เหรอ
ไม่ไม่แบบเอ้ยล่องหนเลยพี่พูดผิดแบบ
ล่องหนล่องหน
ร้อยตีใหญ่ตีใหญ่ตีใหญ่พันพันพันไปนี่แล้วล่องหนตีใหญ่
ไม่ใช่ล่องหนแบบนั้นดิ
อันนั้นมันแอบไอ้เหี้ยไม่ได้ล่องหน
ลองเลยไหมลองลองในตัวเลยไหมเอานี่คมหน่อยไหม
เออลอง
โอ้ยากเลย โอเคเลย เออไหนไหนบิ๊กลองโผล่มาแค่มือดิโผล่มาแค่มือ เออ
เออเนี่ยหายตัวละ
เอาเราไปละ เออ
เออไม่มีแล้ว
โอเคอุ๊ด
โอเค
มามา
เจ๋งเนี่ย
เอานี้เอานี้อ่ะอุ๊ดอยากเป็นตัวอะไรในต้นกัญชา
เราเป็นเม็ด
เป็นตัวอะไรฮีโร่
เป็น Doctor Strange
เอ้ยเออนี่นี่ลืมคิดเองวะไม่ค่อยได้ดูดิ
หนึ่งเลยแม่ง warp ได้
อืมไปไหนก็ได้วายไอ้ยี่ยังต้องนั่งหายตัวแต่ไปที่อื่นไม่ได้เลย
ก็ต้องนั่งรถ
ต้องเดินต้องต้องเรียกเรียกแก๊สอยู่ดี
ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่หาย
แค่คนมองไม่เห็นอ่ะ
เอ้าทำไมอยากเป็นด็อกเตอร์ใจ
เออนั่นแหละมัน warp ได้ชอบตรงที่มัน warp ได้กูก็ warp ไปสถานที่แจ่มๆเลย
ทางไง
ใช่ ไปสถานที่แบบริมเลนะ
เออ
โอ้โหไปเสร็จปุ๊บกูเสกเก้าอี้เลยตัวนี้
เอาแยะ ไอ้เหี้ย เหมือนโลกแตกเลย
โอเคครับตอนนี้โทรศัพท์ของเรานะครับไม่เหมือนโทรศัพท์แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้คืออะไร
อันนี้ที่มาอยู่ตรงเนี้ยมัน
ศูนย์จุดห้าโล
เขียนว่าห้าสิบคืออะไรห้าสิบกรัมป่ะ
ห้าสิบกรัมไม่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 ถึงขีด
เท่านี้ป่ะเท่านี้ป่ะ
ครึ่งขีด
เท่านี้ป่ะ
เท่านี้ป่ะ
ลองเอามือเอามือมา
ห้าสิบ เกินมาสอง
เหี้ยเก่งสัสเลย และอันนี้คืออะไรเนี่ยหินขัดตัว
ก็เหมือนพิธีถ่วงเหมือนกันเนี่ยมันมีมันมีแรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ย โอเคคำถามที่สาม
คำถามที่สามนะคะจากคุณ เอ เอ สเวเกอร์
เอ เอ สเวเกอร์
ว่าศิลปินที่พี่ชื่นชอบคือใครคะ
โอ้ยมันมันก็เยอะนะที่ชอบอ่ะ
เอาสักคนหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งในดวงใจ
ชอบเออปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเชิญยิ้มอ่ะ
อันนี้คือติดเป็นดวงใจเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เขาร้องเพลงไงนี่ไงหน้ามันทันสมัย
ร้องไง
ร้องไงเบื่อคนรักเก่า มันเก่ามันขึ้นสนิม แม้นจะยิ้มยังยิ้มไม่ทันสมัย เนี่ยร้องได้ท่านี้ชอบชอบท่านี้
แต่ฟังฟังวันเลย
ฟังทุกวันแล้วก็เปิดเปิดคอคอไป
แต่เราเราเราได้แค่ท่อนเดียว
เราได้แค่ท่อนเดียว
กูชอบแบ็คพิงค์บอกตรงชอบแบ็คพิงค์มากนะครับชอบทุกคนเลยนะแบ็คแบ็คพิงค์เลสแก้วดิ่มข้าว
เย้เย้มึงชอบมึงชอบจริงปะเนี่ย
ชอบจริงแต่ว่าภาษาเราก็ไม่ได้ภาษาไง
แจมเลยคุยด้วย
คุยด้วยเสื้อมาเสื้อมาเย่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 มึงชอบชอบใครชอบใครนะลิซ่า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 
กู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 ชอบเจนนี่เจนนี่
เจนนี่ไม่ใช่ปะหนัน
ไม่ใช่เฮียเจนนี่แบ็คพิงค์นี่
แบ็คพิงค์ชอบเขาปื้มในความว่าแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์นี่ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
อ่า
โอ้กูไม่รู้จริงนะ
ดำชม
ดำชมพู
นี่กูไม่รู้จริงนะเนี่ยอ่ะเราประกาศเรียกในวงมาเป็นเป็นภาษาไทย
แทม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 
ขอเชิญทุกท่านพบกับวงชมพูนะชมพูนะ
แต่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 ก็อะไร
ลิซ่ามาท่าน
อ้าว ชอบใครบิ๊ก
นะบ๊อบมาเล่
ทำไมวะทำไมวะ
ชอบที่เขาตายไปแล้ว
ใครก็ได้สัตว์
อย่างนั้นที่เป้าสายันมึงก็ชอบครับ
ใครก็ได้
ไอ้เหี้ยที่เป้าก็ได้
ดีก็ได้
มิตรชัยบัญชาก็ได้
รู้สึกว่าคนที่ตายไปแล้วเขาดูแบบเขาดูมีอะไรวะ
ดูเป็นตำนาน
คนมีชีวิตไม่ค่อยชอบ
ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาจะภูมิใจกับมึงไหมบ้าง
เออชอบที่เขาตายไปแล้ว
เฮ้ยพูดเล่นก็แบบชอบผลงานหลายๆเรื่อง
ผลงานผลงาน
ต่อต้าน
วงการลิเก้
อ่าใช่
เขาต่อต้านอะไรมั่ง
สีผิวเรื่องเหยียดผิวในประเทศของเขาใช่
ขอเพลงท่อนหนึ่งของเขา
อะไรลอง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 
ไม่ใช่ด้วยนะเนี่ย
อันนี้ ลนลน
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ่าไปไหนโอเคโอเค
เล่มาเล่
ตอบเอ้ยเดี๋ยวเราไหนแล้วสำหรับบอล
ถึงแกะแกะนี่นะ
แกะนี่นะอ่าอันนี้แผงปุ่มที่เอาไว้กดกดกด
ปุ่ม ใช่แต่ถ้ายุงกัดนี่เป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
เยอะแยะขึ้นไป
คำถามที่สี่จากคุณฮารัส Channel ถ้ามีเหตุการณ์ที่ในกลุ่มพี่ต้องตายหนึ่งคนคนอื่นถึงจะรอดพี่จะเลือกใครให้ตายคะ
ไอ้
เชี่ย
กูบอกเลยไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยแบบหนังที่ดูอ่ะแบบพวก
เออ
Alice in Borderland
ต้องเลือกต้องเลือกอ่ะ
Alice in Borderland อ่ะกูตอบก่อนได้ไหม
ได้
กูเลือกเทพเจ้าซา
ให้สปอนตายเหรอ
แกล้งตายเดี๋ยวเขาแอบมาคืนใหม่
แล้วเขาเก่งด้วยสามารถแกล้งตายได้ด้วยสามารถเดินขาเดียว
ไม่เราทำเน่าเฟะอะไรได้เลย ทำเป็นผีอ่ะไม่ได้เลยสมมติถ้าเอาไปฝังอ่ะก็ไปฝังได้โอ้โหเป็นแบบประมาณปีกว่าแล้วไปตื่นขึ้นมาได้
ไอ้สัตว์เป็นไข่เยี่ยวม้าเลย
ถ้าจะถ้าจะถ้าไทยแบบจะเผาก็แกล้งทำเป็นตัวไหม้อ่ะแล้วเดี๋ยวงอกเนื้อขึ้นมาใหม่
ไอ้เหี้ยนี่คนหรือคนหรือเขาหลาม
จบแล้วนะกูสบายกูเลือกคนนี้
เฮ้ยมันยากมันยากมันไม่กัดมันตัดสินได้ยากอ่ะมันคือการแตกอ่ะต้องแตกกันไปข้างนึงอ่ะใครถามว่าไอ้ฮาฮาร้านชื่ออะไรนะ
ฮารัส
ไอ้ฮาร้าน Channel
ไอ้มึงอะอำมหิต
เออกูกูให้ไอ้ฮาซาตายก่อน
เออเพราะพวกกูจะไม่ตาย
กูไม่ตายเว้ยกูมาตะกูไม่ตายเว้ยกูมาตะ อุ้ยเจ็บปะ เจ็บปะ เจ็บปะธรรมชาติเจ็บปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูไม่มีรอยแผลทั้งนิดเลย
ไอ้เหี้ยถามที่ข้ามไปครับผมไม่ตอบ
เอางี้เดี๋ยวจะตอบให้ถ้าเผื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวกอดคอกันตายหมดเลย
เออ
ตายห่างพร้อมกันเลย
เราตายด้วยกันจับ
เดี๋ยวก็ไปทำคลิปในนรกต่อ
จับมือกันตายแต่ว่าตะวันจะตายยากหน่อย
แต่มันแต่มึงต้องตายจริงนะรอบเนี้ย
ห้าม
ห้ามแกล้งนะ
ไอ้มินไม่ตายคนเดียว
ทำไม
แต่คุยขาด
ให้กูตาย
แบบต่อไม่ได้เลย
ให้กูตาย
ตอนช่วงเรากระโดดน้ำกระโดดสะพาน
กระโดดสะพาน
ไอ้มีกระโดดไม่พ้น
ไอ้โวติด
ติดไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไร
คานอะคานอะคานนั้นอะ
ฟืดแล้วมันคมไง
ฟืด
ฟืดขาด
แล้วหล่นหล่นไปไหนด้วยหล่นเข้าตูนี้นี่พอดีเลย
ก้มพอดี
เออจุสรุปคนกูไม่มีแต่อยู่ในตูนี้ที่ตลอดเวลา
มันสามารถเอามันแล้วเฟี้ยงใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้แต่ไม่ทำ
แต่ไม่ทำ
อาจจะเอาออกมาแล้วจุดไฟดูไปดูซิก้า คำถามสุดท้ายครับผมคำถามที่ห้าแล้วมา
ห้าจากคุณฉัตรมงคลสุดยอดค่ะเขาถามว่าถ้าพวกพี่ลงไปในนรกจะเลือกทำหน้าที่อะไรกันครับ
โอ้โหมีอาชีพอีก
เป็นอาชีพเหรอ
ยังมีอาชีพในนรกให้กูอีกเป็นเป็นอีกาดิเป็นอีกา
เป็นอีกาไปคอยจิกคนนะ
ใช่แต่ว่าเราไม่จิกไงเราก็บินบินเล่นบินเล่น
บินเล่นเหรอ
มันยุคไหนแล้วนะมันอาชีพเก่าสมัยเออที่เราร่ำเรียนมาค่ำครื้อ
ทุกวันนี้มีอาชีพอะไรบ้าง
ก็เป็นยูทูบเบอร์ในนรก
เออ
เพื่อจะมีอินเทอร์เน็ตในนรกอีก
ตามติดชีวิตยมพาลอะไร
เออ
ยมพาล
ยมพาล
เออใครจะรู้อ่ะ
จะได้บอกด้วยความรู้ด้วยว่าทำอย่างนี้ไม่ดีมาแล้วเจออย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเออปีนต้นงิ้วกินน้ำร้อนอะไรอีก
แล้วอัพโหลดยังไงอัพโหลด
มีคอมมีคอมเปล่าวะ
ไม่ขนาดกุฏิมีไวไฟนรกก็ได้มีแหละ
อันนั้นมันกุฏิ
แต่ว่าคอมจะร้อนมากนะคอมจะแฮงก์ก็วะถ้าเกิดร้อน
ใช่มันร้อนมากเลยนะ
ใช่
มึงต้องใช้ชุดน้ำกี่ตัว
เออเรื่องเป็นราว
เออเชื่อยากว่ะ
ยังไงวะ
มีอาชีพอื่นอีกไหม
อ่าป้องป้องทำอาชีพอะไรในในนรก
เปิดบริษัทเครื่องทำความเย็น
โอ้โห รวยจัดเลยเนี่ย
จะมีทั้งแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งตู้เย็นทุกอย่างคือเครื่องทำความเย็นของกู
แล้วก็ไปไปเคาะตามบูธที่เขา
ใช่ใช่
มีมีบูธต้นงิ้ว
สวัสดีครับสนใจไหมครับอะไรก็
บูธกระทะถ้าถ้าอย่างงั้นกูจะเป็นคู่แข่งไอ้ป้องเนี่ย
ทำไม
กูจะเปิดบริษัทลูกอม กูจะเปิดบริษัทลูกอม
ลูกอมลูกอม ลิ้นเป็นไรเนี่ย
ลูกอมลูกอม
ทำไมเพราะว่าอะไร
ลูกอมฮอนคูไม่เคยดูโฆษณา
อ๋อ
ส่งฮอนคูไปอ่ะ
ปุ๊บแล้วก็ไงต่อ
สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนโขดหินอ่ะ
แค่คนนี้เหรอไม่เดินเขาไม่เลยเหรอ
ไม่หยิบอะไรไม่อะไรอ่ะงั้นก็งั้นกูกูกูจะขายขายครีมขายครีม ยู วี สูงเลยแล้ว
กันร้อน
เอส พี เอฟ เออ เอส พี เอฟ สักหมื่นห้าเขาอาจจะมีแบบว่าโยบาลแต่ว่าตุ้งติ้ง เออรักสวยรักงาม
โยบาลประเภทสอง
เออโยบาลประเภทสองอาจจะมีก็ได้อ่ะมึงขาวมีมึงมายืนเป็นโยบาลได้ก่อน
เป็น
เรามายืนนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
โยบาลนี่เจ้าทำคนเดียวเลยมาพูด
เจ้าทำคดีอะไร
คิดว่าคนที่ตายจะกลัวไหม
ไอ้เหี้ยแล้วนี่กระดามึงไงเหี้ยโยกเนี่ย
รอฉันแป๊บหยิบสมุดบัญชีมาก่อน
ยมบาลตุ้งติ้งโอเคแต่กูจะขายครีมกันแดดให้กับโยมบาลตุ้งติ้งคนนี้แหละให้เขารักสวยรักงามกันไอ้เดี๋ยวอยากไปทำที่อะไรในนรก
อ่าจะเปิดร้านขายอาหารสัตว์
หาอาหารสัตว์
เออ
ทำไมยังไงวะ
ก็ขายอาหารให้กับพวกหมานรกที่เขาขายให้ยมบาลแหละยมบาลก็จะซื้ออาหารไปให้หมาเขา
อ๋อมีทั้งหมามีทั้งอีกา มีนก
เยอะมีครบมีครบ
แรงมีแรงมีแรง
มีมีแบบบริการเดลิเวอรี่ตัดขนอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่ามีมีมีรับตัดขนสัตว์รับอาบน้ำเป็นเป็นเขาเรียกว่าโปรโกรสเขาก็เอามาเอาเอาหมามาฝากเลี้ยงวันหนึ่งอ่าเราก็พาไปวิ่งพาไปดูแลพาไปกินคนที่เราแบบ
มีคนที่ทำด้วย
พาไปกินคนเที่ยว
ถ้าเป็นสัตว์ปีกก็รับเลี้ยง
สัตว์ปีกรับเลี้ยงด้วยมีมีมีฝึกไหมมีฝึกไหม
อ่ามีมี
ฝึกนกบินกลับมา
กินคนนู้นกินคนนู้น
รับรับฝึกด้วยรับฝึกด้วยอู๊ดอยากเป็นอะไรในนรกครับอู๊ด
อยากทำอาชีพอะไร
อยากเป็นหัวหน้า security
เฮ้ย
หัวหน้ารักษาความปลอดภัยของนรก
เป็นหัวหน้าเลย
ใช่เพราะมันต้องเช็คใครที่จะออกมาเพราะฉะนั้นใช่กูต้องไปหาที่สูงสูง
เออ
ทำเลดี
เฮ้ยตัว
ๆเออหาจะ สักตัวหนึ่งนั่งวางแล้วก็ส่องเลยนะ พอไปตัดยาว
สัตว์เยอะ
เอาง่ายๆสี่เรื่องที่ผ่านมาใครอยากเป็นอะไรเอี้ยกูอยากดูดตา คนอื่นอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เยอะแยะเต็มหมดเลยเอี้ยกูจะดูดกัญชาให้ได้เลย
แต่มันจะเป็นคนเดียวนะที่มีความสุขที่สุดในนรก ได้เห็นได้ยินเสียงมันหัวเราะอยู่คนเดียวคนอื่นคนอื่นเขาว่าอะไร อยู่ข้างบนคนเดียว
เราสร้างบำบัดไป
สร้างความสุขนะครับผมอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไงโรคเครียดอะไรอย่างงี้นอนนรกอ่ะมันเครียดไงครบแล้วนะ
อ่า
ห้าถามยังโอเคจบแล้วนะครับผมตอนนี้โทรศัพท์ที่เรานำมานี้ก็ทุกคนก็ได้รู้ความรู้ไปเยอะแยะเลย
อ่าก็
ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
นะครับ
เล็กๆน้อยๆไป
ใช่อาจจะไปหาอะไรพวกนี้ตามที่เก็บขยะแล้วก็สามารถสร้างเป็นอย่างนี้เลยจำไว้จำไว้โอเคประมาณนี้
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยอ่ะอันนี้หูไอเขาเรียกว่าอะไรหูฟัง
หูเออหู
อะไรเนี่ย
หูคุยอ่ะ
คุยอ่ะ
นี่ก็หูคุย เออเออมึงมึงเรียกว่าอะไร
ยกหูอ่ะยกหูอะไร
หูโทรศัพท์เรื่องหูโทรศัพท์
หูโทรศัพท์
อ่าโอเคหูโทรศัพท์ หูคุยอ่ะ
หูคุย
ก็มีอ่ะมันก็จะมีอันนี้อันนี้เป็นที่พูด
อ่ามีอันนี้
ฟัง
มีอันนี้ฟัง
ก็ที่เสียบสายเน็ต
เสียบง่ายละ
เสียบเข้าไปปุ๊บก็เล่นเน็ตได้เลย
โอเคนะอยากถามอะไรครับผมแน่นอนคือแฮชแท็กต้องมีแน่นอนเราได้เลือกได้อย่างง่ายดายแฮชแท็กรีววยหัวคิวต่อด้วยคำถามและตามด้วยชื่อเล่นก็ได้เพื่อเลือกชื่อเล่นที่ถูกจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียกชื่อช่อง channel กันมันจะยากลำบากถ้าเกิดเรียกอ่านยากๆนะนะตอนมีอะไรอยากบอกกับคนดูบ้าง
ก็เสื้อสวยๆนะครับหาซื้อได้ที่ ohana Shop นะครับแล้วก็มีน้ำยาปรุงรสด้วย
ถูกต้อง
สติ๊กเกอร์ไลน์
ถูกต้องขยับแล้วด้วย
ขยับได้แล้ว
แต่ยังไม่ให้ตอนนี้
ยังไม่ให้ตอนนี้
จบเลย โอเคทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ohana ด้วยใครชอบคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เธอจะบอกว่าหมาก็ได้เธอจะบอกแมวก็ได้เธอจะบอกไก่ก็ได้เธอจะบอกเสือก็ได้เธอจะบอกสิงโตก็ได้เธอจะบอกวัวก็ได้เธอจะบอกควายก็ได้เธอจะบอกปลาก็ได้เธอจะบอกงูเห่าก็ได้เธอ